กรรมอันทําให้เดือดร้อนภายหลังพระพุทธภาษิตบุคคลทํากรรมใดแล้วต้องเดือดร้อนภายหลังมีหน้านองด้วยน้ําตาเสวยผลแห่งกรรมใดกรรมนั้นไม่ดีอธิบายความในขณะที่ทําบางทีและมีอยู่เสมอที่เราไม่แน่ใจว่ากรรมที่ทําลงไปนั้นดีหรือไม่ดีตราบใดที่ผลยังไม่ออกมาตราบนั้น เราก็ไม่สามารถตัดสินได้แน่นอนว่าถูกหรือผิดดีหรือชั่วยอย่างไรแต่พอกรรมนั้นผลิดผลเราก็รู้ได้ทันทีว่ากรรมที่เราทํานั้นดีหรือชัว่วผิดหรือถูกเพราะผลย่อมประกาศเหตุเหมือนเราสามารถรู้จักต้นไม้จากใบและลูกของหมันชั้นใดก็ชั้นนั้นเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าบุคคลทํากำรรมใดแล้วต้องเดือดร้อนภายหลังกรรมนั้นไม่ดี พระทศพลตรัสพระพุทธภาษิตนี้ขณะประทับอยู่ที่วัดเชตวันเมืองสาวัตถีทรงปรารบชาวนาคนหนึ่งมีเรื่องยอดดังนี้ชาวนาคนนั้นไถนาอยู่แห่งหนึ่งไม่ไกลกรุงสาวัตถีคืนนั้นพวกโจรหมู่หนึ่งขโมยทรัพย์ของตระกูลมั่งคัง่งตระกูลหนึ่งได้ทรัพย์มากได้แบ่งทรัพย์กันที่นาของชาวนาคนนั้นหนึ่งเล็บเวลากลางคืนบังเอิญ ถุงเงินถุงหนึ่งตกอยู่รุ่งเช้าชาวนาไปไถนาตามปกติไม่เห็นถุกไม่เห็นถุงเงินนั้นเช้าวันนั้นพระตถาคตเจ้าแผ่ขายพระยานไปตรวจดูหมู่สว์ที่พระองค์ควรโปรดได้เห็นอุปนิสัยแห่งโสดาปติมรคของชาวนานั้นและเหตุทั้งปวงและเหตุทั้งปวงอันจะเกิดขึ้นแก่ชาวนาพระองค์ทรงเห็นว่าไม่มีใครอื่นที่จะเป็นพยานของชาวนาได้นอกจากพระองค์ จึงมีพระอานนท์เป็นปัจฉาสมณะเสด็จไปยังที่นั้นชาวนาเห็นพระาศาสดาแล้วมาถวายบังคมแล้วไปไถนาอย่างเดิมพระาศาสดาเสด็จไปที่ถุงเงินตรัสกับพระอานนท์ว่าอานท์เธอเห็นอสรพิษนั่นหรือไม่เห็นพระเจ้าค่ะอสรพิษร้ายพระอานท์ทูลต่อพระาศาสดาตรัสเพียงเท่านี้แล้วหลีกไปชาวนาได้ยินเสียงนั้นจึงคิดว่า ทีนี้เราไปมาอยู่เสมอทั้งกลางวันกลางคืนอสรพิษจักเป็นอัอนตรายแก่เราดังนี้แล้วถือด้ามประตกไปหมายจะตีงูเห็นถุงรัพย์บรรจุทรัพย์ไว้พันหนึ่งดีใจว่าพระศาสดาตรัสบอกรัพย์ให้โดยไนยะจึงถือเอาทรัพย์นั้นไปเอาฝุ่นกลบไว้แล้วไถนาต่อไปเจ้าของทรัพย์ตื่นขึ้นเวลาเช้าเห็นว่าทรัพย์หายไปจึงชวนกันเดินตามรอยเท้าของโจร เห็นรอยเท้ามาหยุดอยู่ที่นาของชาวนาคนนั้นและมีร่องรอยการแบ่งทรัพย์กันเห็นรอยเท้าของชาวนาจึงเดินตามรอยเท้าไปเห็นรอยเท้าไปหยุดอยู่ณที่แห่งหนึ่งมีรอยขุดคุยดินเอาฝุ่นกรบไว้จึงคุยฝุ่นดูก็เห็นถุงรัพย์พวกเขาโบยตีชาวนาด้วย่อนไม้แล้วนำตัวไปแสดงแด่พระราชาในฐานะขโมยทรัพย์เป็นอันมาก พระราชาทรงสลับเรื่องราวโดยตลอดแล้วรับสั่งให้ประหารชีวิตชาวนานั้นเสียผู้กราชบรุรมัดชาวนานั้นไพร่หลังเกณียนโดวยวย้ยนำไปสู่ที่ประหารชาวนากล่าวอยู่อย่างเดียวว่าอานนท์เห็นอสรพิษนั่นไหมเห็นพระเจ้าข้าอสรพิษร้ายผู้กราชบรุรสงสัยในคำของเขาจึงถามว่าเหตุไรจึงกล่าวคำของพระาศาสดาและพระอานนท์เขาบอกว่า ต้องในเฝ้าพระราชาเสียก่อนแล้วจักบอกพวกราชบุตรนำเขาไปเฝ้าพระราชาเมื่อพระราชาตรัสถามจึงทูลเล่าเรื่องทั้งปวงถวายพระราชาทรงดำริว่าชาวนานี้อ้างพระาศาสดาและพระอานนท์เป็นพยานน่าจะมีเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งดังนี้แล้วให้พักการลงโทษชาวนาไว้ก่อนทรงพาเขาไปเฝ้าพระาศาสดาในเวลาเย็นทูลถามเรื่องราวต่างๆ พระศาสดาตรัสตอบตรงตามที่ชาวนาเล่าถวายทุกประการพระราชาตรัสว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหากชาวนานี้ไม่อ่างพระองค์แล้วคงตายไปแล้วแต่เพราะเขากล่าวคําที่พระองค์ตรัสกับพระอน,นุลครั้งแล้วครั้งเล่าเขาจึงได้รอดชีวิตมาพระศาสดามีพระประสงค์จะเทศนาโปรดทั้งพระราชาและชาวนาจึงตรัสว่ามหาบพิษ อาตมาภาพกล่าวคำเพียงเท่านั้นแล้วหลีกไปมหาบอพิษกรรมใดทำแล้วเดือดร้อนภายหลังบัณฑิตย่อมไม่ทำกรรมนั้นดังนี้แล้วตรัสพระคาถากว่ามว่าบุคคลทำกรรมใดแล้วต้องเดือดร้อนภายหลังเป็นอาทิมีในายะดังพรนนา,นาม,มาแล้วแต่ต้น